เสร็จแล้วสี่สิบวิเยี่ยมมาก Good job โอเค ผ่านครับ ไปแล้วครับ ลิงน้อยกำลังไปแล้วครับ
I love man.
Iron Man แปลงร่างอาจา เอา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  Iron Man ต้องแต่งครับ หนึ่งสองสาม ไอ จ้า
<laughs>